ราศีตุลพระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 จะส่งผลยังไงมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลเมื่อพระราหูนะคะ ย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ชาวราศีตุลคะ ก็ขอให้คุณอดทนกันอีกนิดนึงนะคะ อีกประมาณเดือนกว่าๆ ดาวพระราหูจะย้ายออกจากภพเสียในดวงชะตาของคุณแล้วค่ะ และในรอบนี้นะคะ ดาวพระราหูก็จะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิด เล็งจุดกำเนิดในดวงชะตาของคุณ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ หรือว่า 18 เดือน ในการที่จะสถิตอยู่ในแต่ละราศี ในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 นะคะ พระราหูจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าไปอยู่ในราศีเมษแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ การย้ายครั้งนี้ก็จะส่งผลโดยตรงกับชาวลัคนาราศีตุลมากกว่าราศีอื่นๆนะคะ จะเป็นรองก็แค่ลัคนาราศีเมษเท่านั้น เอาละค่ะ ด้วยความที่ดาวพระราหูเขาเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เป็นดาวใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง เมื่อได้โคจรย้ายราศีนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล คุณจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ชีวิตจะกลับมาพลิกฟื้นได้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันเหนื่อยมันหนักมันมีปัญหานะคะ ชะตาของคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ เพราะว่าดวงดาวเขากำลังจะเคลื่อนย้ายโคจรเข้าไปอยู่ในมุมที่ดี หนุนส่งดวงชะตาให้คุณมีความก้าวหน้าที่มากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระราหูเขาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่บุตรบริวารการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รายได้เสริมการลงทุนนะคะ เมื่อดาวได้โคจรอยู่ในภพเสียของดวงชะตา และก็ยังมีมาตรฐานที่ไม่มีคุณภาพ โคจรเป็นนิจอีกนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงก่อนหน้านี้ หากคุณไปเริ่มต้นใหม่ไปลงมือทำอะไรก็ตามในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา ประมาณช่วงปี 2563 ปี 2564 นะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันทำแล้วไม่ได้ดังใจ หากเริ่มต้นทำอะไรก็มักจะล้มเหลว ลงทุนทำอะไรก็ขาดทุน ได้งานใหม่ก็ได้งานที่ไม่ดี ทำแล้วมันไม่มีความสุข บางคนลูกหลานบริวารเจ็บป่วยไม่สบาย มีเกณฑ์ต้องห่างไกลกัน บางคนก็อาจจะเหนื่อยเพราะบุตรบริวาร หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า ใครที่เป็นหัวหน้างานก็มีเกณฑ์ที่ลูกน้องจะมีปัญหาสร้างความวุ่นวายให้กับคุณ เรียกว่าเป็นจังหวะที่เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ทุกข์ใจกับคนรุ่นน้อง หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า เขาเข้ามาหลอกลวงคุณทำให้ชีวิตประสบกับปัญหา เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ หลังจากวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 เป็นต้นไป ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จสำหรับคุณแล้วนะคะ ใครที่คิดจะเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใดก็ตาม เช่น อยากจะค้าขาย อยากจะทำกิจการ อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน อยากลงทุนทำอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะมีแฟนคนรักใหม่นะคะ เรียกว่าพ้นเดือนมีนาคมปีนี้ไปได้ ชาวราศีตุลคุณสามารถทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าดวงดาวแห่งการเริ่มต้นของคุณได้หลุดพ้นออกจากภพมรณะ หลุดจากจุดเสียในดวงชะตาของคุณแล้วค่ะ ดาวปุตตะหายจากการเป็นนิจกลับมามีกำลัง พระราหูจะนำมาซึ่งความรัก การลงทุนการเริ่มต้นใหม่ ใครที่มีลูกหลานนะคะ ไม่ได้ดังใจก่อนหน้านี้ออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง หรือว่าเจ็บป่วยไม่สบาย จากนี้ไปลูกหลานก็จะอยู่ในโอวาทมากขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น หรือว่าสร้างความภาคภูมิใจบางอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ใครที่เคยล้มเหลวผิดพลาดมาตลอด เหนื่อยกายเหนื่อยใจมาโดยตลอดนะคะ นับตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา ถึงตอนนี้นะคะ เรียกว่าหลังดาวพระราหูย้าย คุณลืมไปได้เลยค่ะว่า เพราะว่าดวงดาวแห่งโอกาสเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เขาได้หมุนวนย้อนกลับมาให้โอกาสให้คุณได้ตั้งหลักให้คุณได้สู้ใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ดาวพระราหูในราศีเมษนั้นมีฤทธิ์มาก มีกำลังมาก เพราะว่ามีความเป็นบุญสุราฤทธิ์เรียกว่าจะอำนวยอวยพรในการที่คุณจะได้มีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนที่จะเข้ามาช่วยเหลือทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น และพระราหูที่ตั้งฉากทำมุมกับดาวเสาร์ดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุ ก็จะช่วยสร้างความมั่นคงในดวงชะตาของคุณ แปลว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณมีโอกาสได้สินทรัพย์ หลักทรัพย์ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินในช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลดาวทุกดวงล้วนมีความหมายทั้งในด้านดีและด้านร้าย ในความหมายด้านร้ายนะคะ เมื่อดาวพระราหูย้ายมาเล็งลัคนาเกิด ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดวงพินทุบาทนะคะ ดวงแตกดวงช้ำ ดังนั้นข้อเสียเมื่อดาวราหูมาโคจรอยู่ในเรือนคู่ครอง มันก็คือเรื่องของความรักนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะออกนอกลู่นอกทาง หรือไปรักคนผิดไปรักคนที่ไม่จริงใจกับคุณ จะมีคนนะคะที่เข้ามาหาคุณเพราะว่าหวังผลประโยชน์ก็ได้ ทั้งคนโสดอยู่แล้วแล้วก็คนที่ไม่โสดเป็นไปได้นะคะว่าในช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมแล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตคุณอย่างมาก ในช่วง 18 เดือนจากนี้ไป แล้วคนที่เข้ามานั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะมีนิสัยรวยเป็นสายเปย์ใจถึงพึ่งได้ เจ้าชู้ก็มีนะคะ ดังนั้นถ้าใครพื้นดวงเดิมดีนะคะ คุณมีดาวตั้งรับที่ดี พระราหูจะให้คุณนะคะ ต่อให้ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ก็อาจจะมาในรูปแบบของหุ้นส่วนหรือว่าเพศตรงข้าม เข้ามาประคับประคองช่วยเหลือ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงบางอย่างเกิดมากขึ้นกับตัวคุณ แต่เอาละค่ะ ดาวพระราหูนั้นเป็นตัวแทนของมัวเมาความลุ่มหลงนะคะ ดังนั้นชาวราศีตุลคุณก็ต้องระวังนะคะ บางคนก็อาจจะไปหลงเด็กติดเด็กนะคะ แอบไปมีกิ๊กก็ได้ ระวังชีวิตจะวุ่นวายเพราะความรักก็ได้ คนมีคู่คนมีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณต้องมีสติให้มาก ไม่เราก็เขานะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปหลงคนใหม่ที่เข้ามา ระวังเรื่องของมือที่3การปันใจให้กับคนที่มาทีหลังอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของรูปร่างที่อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ จากอ้วนจะเป็นผอม จากผอมจะเป็นอ้วน ทั้งตัวเราแล้วก็คู่ของเราก็ได้ ยังไงก็ตามนะคะ ชาวราศีตุลย์ ดาวพระราหูย้ายรอบนี้ ถือว่าย้ายออกจากจุดเสียในดวงชะตาของคุณแล้ว ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ในส่วนดีนะคะ ก็หมายความว่าดาวพระราหูจะย้ายมาให้โชคให้ลาภ เพราะว่าดาวราหูเดิมเขาเป็นดาวปุตตะ ใครนะคะที่อาจจะเคยซื้อหวยแล้วมันไม่เคยถูกมาตลอด ไม่แน่นะคะ ดาวที่ย้ายมาในรอบนี้ รางวัลใหญ่จะเข้ามาอยู่ในมือคุณก็ได้ เอาละค่ะ ในด้านดีนะคะ ก็ถือว่าเรื่องหลายๆก็จะค่อยผ่านไป ความทุกข์ใจจะเริ่มเบาบางลง ใครที่เจ็บป่วยอาการก็จะดีขึ้น เรียกว่าคุณจะแคล้วคลาดจากอันตรายอยู่เสมอ ในบางคนนะคะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้บ้านใหม่ ได้ตำแหน่งใหม่นะคะ หรือว่าถ้าไปเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จ จะได้ขยับขยายก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสดีที่จะได้คู่ครองมีครอบครัวที่มั่นคง หรือใครที่คาดหวังอยากจะมีบทมีสมาชิกตัวน้อยเพิ่มเข้ามานะคะ คุณก็มีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ ในช่วงที่ดาวพระราหูอยู่ในราศีเมษ เมื่อดาวแห่งการเริ่มต้นได้ย้ายมาเล็งดวงชะตาจะส่งโอกาสให้เจ้าชะตานะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่คุ้นเคย แล้วคุณก็จะมีจุดสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้พบเจอช่องทางในการที่จะสร้างเงินใหม่ๆเข้ามา ดาวเสาร์ดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ของดาวพระราหูได้เกณฑ์กัน ดังนั้นเขาจะช่วยหนุนส่งดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีตุลย์ คุณมีโอกาสจะได้วางรากฐานชีวิต มีบ้านมีรถ มีที่ดินมีสินทรัพย์ มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษของชาวราศีตุลย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ